สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งดู สิพากันออกไปข้างนอกพี่น้องเบิ่ง เป็นน้ำแข็งแล้วจ้ะ หนาวหลาย นี่ คนขูด คนขูดกระจก <laughs> จอดไว้ 6 มื้อแล้วพี่น้อง บ่ขยับเขยื้อนดู มึง ขาวอากลากเบิ่งด้านหลังมัน โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง คักบ่ เย็นหลายจ้ะ ปวด เบิ่งด้านหลังมัน เดี๋ยวก็บ่เห็น ทางนี้นางขูดไปแล้ว โอ้ พี่น้อง สิออกพากันไปหาเดินเล่น เชิบเชิบ บ่อยู่ บ่ออกบ้านมาได้สิเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ มึงดู โอ้ โพดโพเนาะพี่น้อง <laughs> สิได้ไปง่ายบ่เนี่ยพี่น้องมือ <laughs> ปวด ลูกสาว คนขูดกระจก ดู โพดบ่ ไปง่ายวะ ขูดก็ได้ มีอันแนวขูดอันเดียว เนี่ย นี่ก่อน โพดโพพี่น้อง ฝรั่งเศสหนาวแล้วจ้ะ เอา ไปขูดตัวจ้ะ นี่ พุ่นน่ะ เบิ่งคนขูดดู เห็นบ่ <laughs> นางตั้งใจมาก <laughs> ขูดไป ต่อ ดูพี่น้อง ขูด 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 <laughs> ปานใดบุสิแล้ว <laughs> คนขูดก็ได้ โอ้ย ขูดเถอะพี่น้องมึงเนี่ย เฮ็ดไร หลากๆ อยู่ เนี่ย มันกระจกด้านหลังนู้นเหลียวก็บ่เห็นหยังพี่น้อง เฮ้ย แม่กับลูกพากันออกเที่ยวแล้วมื้อเนี่ยจ้ะ เห็นปะ ขูดกระจกแล้วก็พากันออกบ้านพี่น้อง โอ้ เบิ่ง ขาวอากลาก เห็นปะ ขูดนำหนทางดู ขาวอากลากจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้อากาศดีมีแดดจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงกว่าจ้ะ 9 โมงเช้ากว่าๆ เห็นบ่ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ ทางพุ่น ขาวอากลากนี่จ้ะ เย็น -1 จ้ะ <laughs> -1 หันท้ายให้เบิ่งแล้วจ้ะ เห็นบ่ -1 โอ้ย ไปแล้วสองแม่ลูก วันนี้ถ่ายวิดีโอได้เด้อจ้ะ มีโชเฟอร์ขับให้จ้ะ บ่ได้ กับลูกสาว บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อ มื้อนี้สิพาไปช้อปปิ้งกับลูกสาวจ้ะ เมื่อวานนี้เขาสอบแล้วๆ มื้อนี้เขาว่าง ก็เลยออกจ้ะพี่น้อง ปู้น ภูเขาทางปุ้นกับป่าเห็ดเด้พี่น้อง ทางปุ้น อีกป่าหนึ่งจ้ะ เห็นบ่ อู้ ขาวหลากเลยจ้ะ ขาวหลากเลย เห็นบ่ ปุ้น เห็นบ่ ภูเขาป่าเห็ดเด้พี่น้อง เห็นบ่ ขาวหลากจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เพื่อนๆ ทางเฟซ <laughs> พาชมฝรั่งเศส มันบ่ถึงกับหิมะตกดอกจ้ะ แต่ว่ามันเย็นเป็นน้ำแข็งนะจ้ะ เออ แต่ว่าทางอื่นบ่ไกลจากนี้เขาก็หิมะตกแล้วล่ะจ้ะ ทางนี้ยังบ่ตก รอเบิ่ง ถ้ามันตกมื้อนี้สิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะ นี่ล่ะ ตอนนี้กำลังเป็นน้ำแข็งขาวออกลากอยู่จ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เฮ็ดแต่กับข้าวให้พี่น้อง กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งหลาย <laughs> หันมาเบิ่งทางพี้ รถติดไฟแดงจ้ะ <laughs> ปากยายซีซีดู พุ้นนะ พุ้น โชเฟอร์อยู่พุ้นบ่จ้ะ โชเฟอร์อยู่พุ้น <laughs> เห็นบ่ โชเฟอร์ มื้อนี้นางอยากขับรถจ้ะ ก็เลยให้เขาขับ <laughs> จับบ่พุ้น พุ้น พุ้นเด้พุ้น ไปพี่น้อง ตามไปจ้ะ เอาจมอีก ตามไปจ้ะ ไปฮอดห้างแล้วสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง ไปกำลังเดินทางอยู่ พากันเดินต่ออีกจักหน่อยพี่น้อง ดู ข้างทางแม่จ้ะ ขาวออกลากเลย คุณเห็นบ่ เย็นแฮงจ้ะ โอ้ แน่ หิมะตกตอนบ่ายแน่เลยพี่น้อง ขาวอากลากเลยจ้ะ ปกติบ่เคยเห็นปานนี้นะ ทุกปีนะจ้ะ เคยเห็นปานนี้ บ่ ภูเขาพุ้น ทางนี้สิต้องผ่านภูเขาจ้ะ ไปห้าง บ่ ยายซีซีอยู่ <laughs> ในป่าในเขาด้วยจ้ะ ภูเก็ตจังใดก็จังซั่นล่ะพี่น้อง ดูล่ะ ทางคดเลี้ยวโค้งปานทางไปภูเก็ตอะจ้ะพี่น้อง ดูล่ะ อุ้ย เลี้ยว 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 อุ้ยเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ทางคดเลี้ยวเด้เป็นภูเขาจ้ะ ปูนถ่ายให้เบิ่ง แสงแดดก็ออกทางปุ้นจ้ะ จับบ่พี่น้อง <laughs> หมู่ดีแท้ว่ามื้อนี้มีโชเฟอร์ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ไป พาเที่ยวจ้ะ พาขับรถชมวิวพุ้นนะ ว่า พุ้น หนทางดูพุ้น เป็นได พุ้น ภูเขาพี่น้องงามบ่ พาชมวิวเด้อมื้อนี้ พุ้น ภูเขาจ้ะ เห็นไหม สวยบ่จ้ะ สวยบ่ เห็นบ่เขาอ่ะ เห็นไหม เห็นบ่จ้ะ พาชมวิวสวยๆ เลย เห็นบ่ ปูน เห็นได ภูเก็ต 2 พี่น้อง เขาทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ ทางไปห้างเนี่ยนะพี่น้อง ต้องผ่านทางนี้จ้ะ บ่ขึ้นถนนใหญ่นะจ้ะ อันนี้มาเส้นน้อย ทางลัด ปุ๊บละ โอ้ เข้าทางโค้งพุ้นละ แดดพี่น้องทางพุ้น คักบ่ <laughs> ภูเขาจ้ะ ภูเขา ตามไปจ้ะ ตามไป ตามไปเลย ตามไปเลย มื้อนี้นางสองนางได้ออกดีใจจ้ะ มื้อนี้มีแดด อยู่บ้านมา กดติดตามเด้อจ้ะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเมื่อวานนี้แล้วบ่ ผู้ใดเบิ่งแล้วคอมเมนต์ให้เด้อจ้ะ <laughs> กินข้าวไปคุยไป เอาไปมา คิดเห็นเพิ่น คิดเห็นพ่อแม่ใดก็ว่าน้ำตาไหลแม่ โอ้ย ไปอินแนวใดซะเด้อ กินไปเว้าไปก็ได้ เบิ่งให้จบเด้อจ้ะ ฮักพ่อแม่หลายๆ เด้อจ้ะ ผู้ใดมีพ่อแม่ยังอยู่ พุ้นละ อุ้ย โพดบ่พี่น้อง ขึ้นถนนใหญ่แล้วพี่น้อง บ่ จะไปตุลงนะจ๊ะ ตุลงนะจ๊ะ ตุลงนะจ๊ะ มาพี่น้อง ขึ้นถนนนี้ละจ้ะ จะไปตุลง สายตรงไปตุลงจ้า <laughs> มาเลยจ้ะ พาไปช้อปปิ้งมื้อนี้ พาไปชมห้าง เฮ้ย มาเลยพุ้น สิเข้าตุลงแล้วจ้ะ พี่น้อง เพื่อนๆ ผู้ใดอยากกันรู้ว่าตุลงอยู่เขตใดก็เบิ่งในเน็ตเด้อจ้ะ นี่ล่ะ ตุลง นี่ล่ะจ้ะ เขตนี่ล่ะ เห็นบ่ ขับรถประมาณจัก 20 นาทีเนี่ยจ้ะ มาถึงตุลง เห็นบ่ เห็นป้ายบ่ เห็นบ่ เห็นไหม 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 เห็นไม่ทันก็กดเลื่อนเอาก็แล้วกัน ตามไปเลยจ้า โอ้ แดดดีเด้อจ้ะ แดดดีจ้ะ เพื่อนๆ มื้อนี้แดดดีจ้ะ โอ้ รถที่เข้าอันทางใต้ดินเลยเด้อจ้ะ เพื่อนๆ นี่ มา เข้าอุโมงค์แล้วจ้ะ เส้นลัด เส้นทางลัดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมันจะมืด เบรกไว้ก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ อ้าว ไปแล้ว มืดตึ๊บแล้ว ปึ๊บ โอ้ เข้าท่าอยู่เด้ เห็นอยู่จ้ะ <laughs> ทางใต้ดิน พี่น้อง เพื่อนๆ เส้นทางลัดจ้ะ เส้นนี้เป็นทางเส้นใหม่ ทางเส้นใหม่เพิ่นเฮ็ดได้จักปีแล้วบุจ้ะ หลายปีแล้วล่ะ คือแต่ว่ากะ 4-5 ปีได้บ่ ประมาณนี้แหละจ้ะ บ่ต้องเข้าในเมืองยากจ้ะ ทางนี้แล่นปุดเลย สอดปัด ใช้ระยะเวลากะยาวเติบอยู่ เส้นทางยาวเติบอยู่จ้ะ จักกิโลบุ 5 กิโลได้บ่ ยาวเด้พี่น้อง ยาวอยู่จ้ะ ตัดผ่านเมืองเลยจ้ะ สอดปุดเลย นี่เราก็ผ่านมาจะสุดแล้วจ้ะ จะสุดทางใต้ดินแล้วจ้ะ อุโมงค์ <laughs> นี่เราจะออกมาเห็นแสงแล้ว <laughs> เห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ นี่ผ่านออกมาแล้วจ้ะ นี่แล้วก็เห็นนิดหน่อยเมืองตูลงจ้ะ เห็นบ่ อากาศดีแท้มื้อนี้ จับ แต่ก็เย็นจ้ะ เย็นมากเลย เห็นบ่ พี่น้อง เลยตูลงมาแล้วจ้ะ สิออกไปเส้นทางอัน ออกไปทางนีสนะจ้ะ เห็นบ่ เห็นไหม เห็นป้ายบ่จ้ะ นี่ป้ายกำลังสิมาฮอดแล้ว เห็นบ่ มันจะออกไปทางนีสจ้ะ หม่องกัดทวางตัวเห็นไหม จะออกไปทางนีสจ้ะ ตรงไปนี่ไปฮอดนีสเด้อพี่น้อง ไปฮอดนีสฮอดกันพุ้นละจ้ะ ฮอดซันทมเป ฮอดโมนาโกะจ้ะ <laughs> คันอยากไปต่อฮอดโมนาโกะก็ได้จ้ะ เห็นบ่ เส้นนี้สายตรงไปเลยจ้า ในกรณีผู้ใดอยากไปเที่ยวไปเส้นนี้นะจ้ะ ไปบ่ สิพาไปนีสไปบ่ <laughs> ไปนีสไปซันทมเป ไปเชียบเชียบบ่ <laughs> หรือสิไปโมนาโกะ <laughs> เส้นนี้แหละจ้ะ นี่มาถึงแล้วจ้ะ ถึงปักกิ่งแล้วเห็นปะ มาแต่เช้าคนบ่หลายจ้ะ ที่ว่างเยอะแยะเลย ว่าแล้วมันต้องตรงไป <laughs> เบิ่งพี่น้อง ฝรั่งเศสมีต้นกล้วยจ้ะ มึงดู เบิ่งปีมันจ้ะ เห็นบ่ หัวปี ทางนั้นออกมีหน่วยพร้อมจ้ะ ทางพุ้นมีหน่วยพร้อมบ่ เห็นบ่ ทางพุ้นมีหน่วยพร้อม โอ้ย อยู่ได้เว้ย บ่ มันหนาวมันก็ยังเด้จ้ะ ดู ไปเตาใบตองไปหมกหน่อไม้ดีแท้พี่น้อง ดู <laughs> ต้นกล้วยแหม โอ้ งามแท้วะ ถ่ายรูปเอาก่อนเด้อ พุ้น เปิด งามบ่จ้ะ งามบ่ กล้วยตานีมีหลายหวีเด้อจ้ะเนี่ย เออ จ้า ลูกสาว <laughs> โชเฟอร์ <laughs> พากันมาห้างก็ต้องสิละจ้ะ พุ้น เห็นบ่ บ่ พุ้น ถ่ายเอากล้วยดู <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้อง คือต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งบ้านเฮาเด้อน่ะจ้ะ เห็นบ่ เขาปลูกไว้เนี่ย เห็นบ่ ใบงี้ สมัยเด็กน้อยเอาไปอันห่อดักแด้บ้านยายเฒ่าจ้ะ ยายเฒ่าสาวดักแด้สาวหลอกนะจ้ะ นี่ล่ะ ใบบักฮุ่งล่ะ บักฮุ่งเทศน่ะจ้ะ มันมะกอเด้ บักฮุ่งเทศน่ะจ้ะ ไปใส่ดักแด้ยายเฒ่าตอนเป็นเด็กน้อยจ้ะ ยายเฒ่าลาวสิสาวหลอก สาวหลอกก็ไปเอาตักเอาดักแด้นำลาวจ้ะ เห็นบ่ มาแต่เช้าหลาย ห้างมันเปิดพี่น้อง <laughs> ห้างเปิด 10 โมงจ้ะ พากันมาฮอดก่อนแล้วเนี่ย คนกะถ่าให้ห้างเปิดเด้จ้ะ พาย่างชมก่อนเนาะ พาย่างชมก่อนจ้ะ บ่ อันนี้เขาเอิ้นนั่น อเวนูกะทวางทัวร์พี่น้อง เห็นบ่ ร้านขายเสื้อผ้าจ้ะ นี่ คนยังบ่หลาย มันจะเช้าอยู่ หุ่น โรงหนังก็มีเด้อจ้ะ โรงหนังเห็นบ่ โรงหนัง นี่ เห็นเปล่า
พิตยา
นี่ร้านอาหารไทยจ้ะพี่น้อง พิตยา อันนี้ร้านอาหารไทย ติ
น้อย
เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง จับบ่ เมืองภาคใต้สิเป็นแนวนี้ล่ะจ้ะ เห็นบ่ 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 เห็นไหม นี่ ลูกสาวก็อยู่นี่ <laughs> ต้องไปกับใส่หน้ากาก <laughs> คนรอห้างเปิดจ้ะ เห็นบ่ พานางมาย่าง ใกล้สิฮอดวันเกิดนางแล้วจ้ะ นางไม้ วันเกิดหมอวันที่ 16 มกราจ้ะ สิฮอดนี่อีกบ่กี่มื้อข้างหน้าจ้ะ พาเบิ่งว่าเขาสิได้อีหยังแหน่ ไป เอาไปเบิ่งกันจ้ะ เปิดแล้ว นี่พี่น้อง นางก็ช้อปปิ้งได้ออกมาแล้วจ้ะ ได้หยังแหน่ เบิ่งดู ยกขึ้นดู
หลายอย่าง
หลายอย่างติ
เก็บไปแล้วถุงนึง
อุ้ยน่ะ เก็บไปใส่รถแล้วถุงนึงพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ยล่ะ เบิ่งดู ยกขึ้นดีๆดู
เอา
อุ้ยล่ะ ถุงนึงไปใส่รถแล้วพี่น้อง เบิ่งดูว่ะ หอบบ่ไหว ไป ไปต่อจ้ะ พี่น้องจ้า กลับบ้านแล้วจ้ะ ย่างหลายเมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว กลับบ้านแล้ว เบิดเงินแล้วจ้ะ เบิดกระเป๋าแล้ว พี่น้องเห็นบ่ เมืองฝรั่งเขาเฮ็ดตึกอัน บ้านอยู่ในเทิงเขากว่าจะเห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย บัง บังแล้ว จะเข้าตู้ลงแล้วจ้า เห็นไหม ขากลับจ้า ขากลับ ไปแล้วก็ต้องกลับเนาะพี่น้อง หิวข้าวด้วยเนี่ยจ้ะ หิวข้าวด้วยนี่ มองหันพากันหิวหลาย พากันซื้ออัน โคโลพังต้องกินไปผู้ลันจ้ะ บ่พอ 5 นาทีย่อยแกะ